พี่โปเต้ครับ แต่ละที่อะที่วีซ่าเนี่ยมันเป็นใจกลางเมืองซะเป็นส่วนใหญ่ มันต้องมีการขออนุญาตอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับผม
จริงในเมืองไทยอ่ะคุณจะซ่อมแซมจะ renovate อาคารอ่ะไม่ว่าจะทำอะไรเล็กน้อยแค่ไหนจริงๆคุณต้องไปขออนุญาตที่โยธา
ครับ อืม ครับผม
โยธาในกรุงเทพอยู่ที่เขตโยธาต่างจังหวัดอาจจะอยู่ที่เทศบาลอบตต่อคงต่อครัวอะไรไม่ใช่อยู่ๆทำได้นะต้องขอทั้งหมด
อ่าฮะ ก่อน
นั่นคือทางทฤษฎีส่วนทางปฏิบัติก็คือถ้าไม่มีใครร้องเรียนก็ไม่ต้องยุ่งคุณก็ไม่ต้องขอคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำเถอะคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณต้องไปขออนุญาตไหมในในเชิงปฏิบัติเชิง
ครับผม อืม
practical ก็คือคุณทำเสียงดังไหมรถคุณเข้าออกบ่อยไหมถ้ามีแม้แต่ความเสี่ยงที่จะทำให้เพื่อนบ้านร้องเรียนควรจะไปจัดการให้เรียบร้อยไปคุยกับเจ้าหน้าที่ไปเคลียร์ก่อนอย่าให้มันมีปัญหาเพราะว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหากับเพื่อนบ้านขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบในเรื่องของทั้งการขายการปล่อยเช่ามันไม่ดีเลยที่แนะนำสำหรับคนที่ทำบ้านนอกโครงการการติดป้ายรับเรื่องร้องเรียนใส่เบอร์เราไว้เนี่ยควรทำมากๆหิ้วกระเชิงกระเช้าผลไม้ผลไม้ไปฝากไปทำความรู้จักกับทุกคนในชุมชนดี
ครับ อ๋อ ก่อนเริ่มงาน ครับผมอืม ครับ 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 อา อืมคนไทยอะชอบ ครับผม